มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวปริศนาโพสต์ แจง หลังถูกจับตาปล่อยข่าวจั๊กจั่น เป็นโลกใบที่ 2หลังจากที่มีกระแสดาราสาว ยอมเป็นโลก2ใบ เพราะว่าฝ่ายชายนั้นมีภรรยาอยู่แล้วนะคะ ประเด็นดังกล่าวก็เข้าไปที่ดาราสาวจั๊กจั่นอาคัมศิริสุวรรณสุข กับแฟนหนุ่มที่กำลังจะมีพิธีวิวาห์กันเร็วๆนี้ อย่างเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา ถึงแม้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่จะออกมาเคลียร์ชัดว่าไม่ใช่ตนอย่างแน่นอน โดยฝ่ายชายยืนยันว่าไม่มีโลกอีกใบแน่ๆค่ะ และวันนี้นะคะ 10 มีนาคมหลังจากที่นักแสดงสาว จั๊กจั่นอาคัมศิริได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแส โดยเธอเชื่อว่าอดีตคนใกล้ชิดนั้นเป็นคนปล่อยข่าว ว่าเธอเป็นโลกใบที่ 2 ของเควัฒนาว่าที่สามี ที่มีแพลนจะแต่งงานกันในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะ Facebook รายหนึ่งนะคะได้มาโพสต์ข้อความว่า ยืนยันว่าไม่เคยทำอะไรเลย นอกจากไปเตือนน้อง ไม่ใช่คนให้ข่าว สื่อแรกที่ได้ข่าวรู้ดีแก่ใจว่าใครส่งข่าว มีนักข่าวชื่อดังท่านหนึ่ง ได้ให้ข้อมูลภาพและคลิปจากน้องคนหนึ่ง และยังไม่เคยหยิบมาเล่นจนโดนช่องอื่นปาดหน้าไปก่อน ฝากถึงครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงของคนที่ซ่อนตัวอยู่ หรือถูกสั่งให้ซ่อนตัวตน ว่าให้นึกถึงศีลธรรมเมตตาธรรมด้วย พวกคุณทำร้ายชีวิตคนหลายคนมากเกินไปตอนนี้ ฝากถึงนักข่าวชื่อดังที่น้องคนนั้นส่งข่าวส่งข้อมูลให้ทุกอย่าง มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ หวังให้คุณทำลายจั๊กจั่น คุณคงไม่ปล่อยให้คนนอกวงการของเราให้ข้อมูลผิดๆหลอกใช้ สื่อทำลายคนวงการบันเทิงด้วยกัน ออกมาเถอะค่ะ หยิบสิ่งที่คุณมีออกมาสร้างบุญ อารู้จักนักข่าวท่านนี้มานับ10 ปี เชื่อมั่นและรู้ดีว่านักข่าวคนนี้เป็นคนที่มีคุณธรรม ศัตรูอาไม่ใช่จั๊กจั่น แต่คือคนที่เข้ามาทำร้ายทำลายจันทร์ ความจริงมันซ่อนไม่ได้ตลอดไป ไม่ว่าต้องเจอกับอะไร จะอดทนรอจนกว่าความจริงจะปรากฏ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ